ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายผมเถาะเมืองอุดรมาพ่อพี่พ่อน้องเป็นประจำครับเมื่อนี้ ครับผมได้ลงจากเวทีและย่างตรวจตาเบิ้งพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นหมู่บ้านลาดพร้าวหมู่บ้านปทุมวันได้มาพบปะกับพี่น้องครับ ความสุขก็คือได้มาหาพี่หาน้องครับพี่น้องอีสานมีความสุขมากเพราะว่าคนบ้านเดียวกันแต่ละคนบอกว่ายากยุ่งแต่ก็ต้องต่อสู้ครับมาต่อสู้เพื่ออีหยังครับต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองถามว่ามีความสุขอีหยังบ่ครับอยู่ในเวทีนี่ครับ4 เดือนนี่ครับบ่เคยมีความทุกข์ครับมีแต่ความสุขครับที่ผมได้รับผมลงมานี่ครับความอบอุ่นครับความสุขความอบอุ่นพี่น้อง รักกันทุกคนครับในความรู้สึกของผมดวงตา และรอยยิ้มของเขาเราเดินมาเรายังไม่ได้ไหว้เขาเลยครับเขาไหว้แล้วเขาลุกวิ่งมาถ่ายรูปได้รับความสุขและก็ให้กำลังใจเราสู้ๆนี่คือเป็นความสุขครับพี่น้องครับและก็มีอะไรก็หยิบยื่นให้กันบ่ว่าสิฝากเงินไปสมทบลุงกำนันครับบางคนก็ไม่มีเวลาจะเดินไปครับมาซุ่มนุ่มน้ำมูก็อยู่แต่ในเต็นท์ก็มองนี่กับพี่โทรทัศน์เบิงไม่ไปครับแต่ว่าก็อยากเชิญชวนพี่น้องให้ไปน้ำกันเบิดสุขคนครับได้ความรับความสุขครับผมก็อยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เดินมั่งสักวันหนึ่ง2 วันเดินมาถามครับผมมากับพี่ถนอมเมื่อนี้ครับได้ความสุขเต็มๆเลยครับ